แหลงสะคิด สะกิดข่าว
เริ่มแล้ว ออมสินเดินหน้าอุ้มลูกหนี้สินเชื่อโควิด 6.3 แสนคน ตามนโยบายรัฐบาล มีความตั้งใจจริงในการแก้ไขปัญหาหนี้สินประชาชน ไม่อยากให้หนี้เสีย แล้วก็ยังสามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้เลยจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวนุ้ยมีข่าวดีมาบอกสำหรับลูกหนี้สินเชื่อโควิด เพราะว่านางรัดเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี จากรัฐบาลมีมาตรการแก้ไขปัญหานี้เพื่อช่วยเหลือประชาชน กระทรวงการคลังที่กำกับดูแลสถาบันการเงินของรัฐ เขาก็เลยได้เร่งรัดทยอยออกมาตรการแก้หนี้ออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะเราจะเห็นว่าครม.เขามีการมอบหมายให้ธนาคารออมสินช่วยเหลือลูกหนี้โครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ซึ่งธนาคารก็ได้ปล่อยกู้ให้รายละ 10,000 บาทนั่นแหละจ้าดังนั้นเนี่ยนะเขาก็เลยให้ธนาคารดำเนินการตามกระบวนการติดตามทวงถามให้ชำระหนี้ก่อนแต่หากลูกหนี้รายไหนนี่นะเทสุดแล้วยังคงประสบกับความเดือดร้อนต่อเนื่องทำให้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามปกติเขาก็ให้ธนาคารนำงบประมาณที่รัฐจัดสรรสำหรับชดเชยความเสียหายตามโครงการสินเชื่อดังกล่าวมาช่วยเหลือลูกหนี้ให้หลุดพ้นจากสถานะหนี้เสียหรือว่า NPL แล้วก็ไม่เสียประวัติเครดิตที่จะทำให้ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินในระบบได้เลยนั่นแหละจ้าทางนี้เนี่ยนะธนาคารเขาจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม 2567 เป็นต้นไปแล้วก็กำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนมกราคม 2567 ซึ่งก็คาดว่าจะสามารถช่วยเหลือลูกหนี้จำนวนว่า 630,000 คนรัฐบาลเนี่ยนะเขาก็มีความตั้งใจจริงในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนทุกกลุ่มแล้วก็เห็นถึงความเดือดร้อนเขาก็เลยไม่อยากให้ประชาชนเทกู้เบี้ยไปในนาเสียประวัติอีกทางยังสามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้เลยนะจ๊ะเพื่อจะได้นำเบี้ยเหล่านั้นเนี่ยนะไปเป็นทุนประกอบอาชีพต่อไปได้ดังนั้นเนี่ยนะพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ บ๊ายบาย